วันนี้เราก็จะมาทดสอบประสิทธิภาพของน้ำยา Multi-Purpose Cleaner นะครับ เป็นน้ำยาทำความสะอาดอเนกประสงค์ เน้นทำความสะอาดคราบน้ำมัน คราบไขมันนะครับ แล้วก็คราบฝังแน่นต่างๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูนะครับ ที่พื้นเนี่ยมีคราบน้ำมันอยู่นะครับ เป็นถ้าจุดนี้นะครับ จุดนี้ก็จะเป็นคราบน้ำมันที่ เป็นน้ำมันที่ยังมีรอยน้ำมันอยู่นะครับ ยังฝังแน่นได้ไม่นานมากนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ แล้วก็จะมีจุดนี้นะครับ จุดนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาเทสกันนะครับ มีตรงนี้นะครับตัวอย่าง แล้วนอกจากนี้นะครับ นอกจากนี้ยังมีจุดที่เป็นคราบน้ำมันฝังลึกมานานๆแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นคราบน้ำมันฝังที่พื้นปูนมานานแล้วมันซึมลึกเข้าไปที่พื้นปูนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Multi-Purpose Cleaner ในการทำความสะอาดดูนะครับ ว่า ก่อนหน้าเป็นแบบนี้นะครับ แล้วพอทำความสะอาดเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปชมกันครับเดี๋ยวเราก็จะเทสนะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยตัว Multi-Purpose Cleaner นะครับ อันนี้ที่เราเอามามันจะเป็นขนาด 1 ลิตรนะครับ แล้วก็อันนี้จะมีคราบน้ำมันฝังอยู่ที่พื้นนะครับ เราได้แบ่งตัว Multi-Purpose เนี่ยใส่เป็นขวดสเปรย์เพื่อที่จะได้ให้ใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับ คือปกติถ้าคราบอย่างนี้นะครับ ผสมอัตราส่วน 1:5 หรือ 1:10 ก็ได้นะครับ Multi-Purpose 1 ส่วน แล้วก็น้ำ 5 ส่วน หรือน้ำ 10 ส่วนก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากทำความสะอาดให้เร็วขึ้นนะครับ ก็สามารถใช้แบบ concentrate แบบ 100% ได้เลย เดี๋ยวเราจะลองทำความสะอาดกันดูนะครับ ลองฉีดสเปรย์เข้าไปดูครับ นี่นะครับ คราบฝังแน่นขนาดนี้นะครับ ฉีดสเปรย์แล้วทิ้งไว้สักครู่หนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีข้างๆ เอาข้างๆอีกหน่อยหนึ่งครับ จุดข้างๆด้วย ก็อาจจะทิ้งไว้ให้น้ำยาสลายคราบนะครับ เดี๋ยวซูมดูได้นะครับ ซูมดูได้ว่าตอนนี้ที่น้ำยาทำปฏิกิริยาแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่น้ำยาก็เริ่มทำปฏิกิริยาแล้วนะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีหรือว่า5นาทีก็ได้นะครับ คราบน้ำมันจะเริ่มแตกตัวครับ ทำให้ทำความสะอาดออกได้ง่ายขึ้น นี่เราก็ทิ้งไว้เป็นเวลาประมาณ1นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาขัดออกดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวใช้แปรงขัดนะครับ นี่ลองใช้แปรงขัดได้เลย เป็นแปรงที่มีขนหนาๆหน่อยนะครับ จะเห็นเลยว่าเนี่ยคราบน้ำมันเริ่มสลายตัวแล้วก็ออกดีขึ้นนะครับ นี่เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับ คราบมันก็จะเริ่มสลายออก แล้วก็เราจะใช้น้ำเปล่าราดนะครับ เพื่อให้เห็นความแตกต่าง เห็นไหมครับคราบจากที่เป็นคราบน้ำมันก็เริ่มขาวเห็นพื้นปูนแล้วนะครับ ในส่วนที่ยังเป็นรอยอยู่นะครับ คือคราบน้ำมันมันฝังลึกมากนะครับ อาจจะลองใช้น้ำยาอีกสักรอบหนึ่งคราบก็จะจางขึ้นนะครับ อันนี้คือน้ำมันมันฝังซึมเข้าไปที่ในเนื้อของปูนเรียบร้อยแล้วครับ แต่สังเกตจากบริเวณที่เรามีการใช้น้ำยากับไม่ได้ใช้นะครับ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะซับน้ำออกนะครับ จะลองซับน้ำออกดูว่าให้เห็นพื้นว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวซับน้ำได้เลยครับ เห็นไหมครับ พื้นก็จะขาวขึ้นนะครับ ในบริเวณที่เรามีการใช้ตัวน้ำยา Multi-Purpose นะครับ ทำให้เรื่องทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ อย่างคราบน้ำมันแบบนี้ อันนี้เราก็ซับน้ำออกเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นก็สะอาดกว่าเดิมเยอะมากนะครับ แล้วก็มันมีคราบใกล้ๆกันอยู่นะครับ ตรงส่วนข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดไปด้วยเลยนะครับ เพราะเป็นพื้นที่เดียวกัน ฉีดสเปรย์ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้เราฉีดสเปรย์แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณ1นาทีนะครับ ถ้าคราบประมาณนี้ก็จริงๆผสม1ต่อ5หรือ1ต่อ10ก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากที่จะให้ทำความสะอาดได้รวดเร็วขึ้นขจัดคราบดีขึ้นก็สามารถผสม1ต่อ1ได้ครับ ในการทำความสะอาดพื้นโรงงานที่สกปรกเยอะขนาดนี้นะครับ ตัว Multi-Purpose Cleaner เนี่ยก็จะช่วยให้งานเราเบาขึ้นได้เยอะเลยครับ คราบต่างๆที่ผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดเอาออกไม่ได้นะครับ Multi-Purpose Cleaner ของเราเอาออกได้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมาลองขัดกันดูนะครับ หลังจากที่ทิ้งไว้เป็นเวลา1นาทีเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลองขัดได้เลยครับ ก็สามารถใช้แปรงลักษณะนี้นะครับ แปรงที่ขนแข็งนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นปูนที่ค่อนข้างหยาบนะครับ ต้องให้มีขนของแปรงที่แข็งๆเข้าไปช่วยขัดนิดนึงครับ ก็จะสังเกตว่าคราบน้ำมันนะครับ เริ่มหลุดออกมาได้โดยง่ายดายนะครับ เดี๋ยวลองเอาน้ำราดดูนะครับ หลังจากที่ขัดแล้ว เห็นไหมครับ เริ่มเห็นพื้นสีเดิมขึ้นมาแล้วนะครับ พื้นสีเดิมที่เป็นสีเขียว ก่อนหน้านี้ไม่เห็นพื้นสีเดิมเลยนะครับ ก่อนหน้านี้มีแต่คราบน้ำมันปกคลุมอยู่นะครับ ก็เปรียบเทียบกับบริเวณที่เราไม่ได้ขัดนะครับ เห็นความแตกต่างชัดเจนครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนี่เป็นสีของปูนนะครับ เพราะว่าพื้นมันค่อนข้างเก่าแล้ว แล้วก็ใช้งานมานาน เดี๋ยวลองซับแห้งดูนะครับ จะได้เห็นชัดๆ นี่นะครับ ลองซับแห้งเนี่ย เห็นชัดเจนเลยนะครับ แค่มีในส่วนของตัว Multi-Purpose Cleaner กระจายไปนิดนึงก็คราบตรงข้างๆก็เริ่มออกด้วยนะครับ ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นคราบน้ำมันที่เก่ามากๆนะครับ ฝังพื้นโรงงานมาเกิน 10 กว่าปีแล้วนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นคราบดำๆนะครับที่พื้นเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองใช้ตัว Multi-Purpose Cleaner ดูนะครับ ว่าหลังจากทำความสะอาดแล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวลองฉีดสเปรย์ได้เลยครับ ตัวนี้เป็นคราบเก่าฝังแน่นนานมากนะครับ เกิน 10 ปีนะครับ เกิน 10 ปีจนเห็นคราบน้ำมันเป็นก้อนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะครับ ว่าพอใช้แล้วเนี่ยจะดีขึ้นไหม เห็นผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างนะครับ ในส่วนนี้เดี๋ยวอาจจะต้องใช้แปรงที่มันแข็งขึ้นกว่าแปรงไนลอนนิดนึงนะครับ อาจจะเดี๋ยวจะลองใช้แปรงทองเหลืองช่วยขัดด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณสัก 5 นาทีแล้วกันนะครับ เพราะว่าคราบมันค่อนข้างหนักมากๆเลย เป็นคราบน้ำมันเก่าที่ ตรงบริเวณนี้ครับของพื้นที่เดิมเนี่ยเป็นโรงกลึงมาก่อน เป็นโรงกลึงที่เขามีการกลึงแล้วก็มีการใช้น้ำมันเป็นน้ำมันตัดกลึง ก็ฝังแน่นนานมากนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีครับ เดี๋ยวหลังจากที่เราทิ้งไว้ 5 นาทีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ครบเวลาแล้ว เดี๋ยวมาลองขัดดูนะครับ ก็จะใช้แปรงเป็นแปรงไนลอนขัดดูก่อนนะครับ เนี่ยคราบน้ำมันก็จะเริ่มออกมานะครับ จากที่เราขัดจะเริ่มเห็นเลยเนี่ยว่ามีคราบน้ำมันออกมา ก็เดี๋ยวลองใช้แปรงทองเหลืองขัดอีกสักรอบนึงนะครับ เพื่อให้ความมั่นใจว่ามันจะออกแน่ๆนะครับ ลงด้วยแปรงทองเหลืองอีกรอบนึงครับ เพราะว่าตรงนี้พื้นปูนจะเป็นพื้นปูนที่ผิวค่อนข้างขรุขระเยอะนะครับ ก็อยากจะลองใช้เป็นแปรงทองเหลืองด้วยเพื่อให้การทำความสะอาดดีขึ้นนะครับ ก็ขัดสักนิดหน่อยพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองราดน้ำดูเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ เริ่มขาวขึ้นมาเลยนะครับ แต่เนื่องจากคราบน้ำมันมันค่อนข้างฝังนานนะครับ ก็ขอบเมื่อกี้ที่เราขัดไว้นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องขัดเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่ราดน้ำแล้วนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าเห็นความแตกต่างเลยนะครับ จากบริเวณที่เรามีการใช้น้ำยาแล้วเราก็ขัดนะครับ เห็นถึงพื้นปูนเลยนะครับ เป็นพื้นปูนเก่าเดิมๆเลยนะครับ สีเดิม เป็นสีนี้เลย ก็เดี๋ยวลอง เช็ดน้ำออกดูนะครับ เพื่อให้เห็นชัดเจนขึ้นครับ เห็นพื้นปูนเดิมแล้วนะครับ พื้นปูนเดิมเป็นแบบนี้เลย ก็เรียกได้ว่าประสิทธิภาพยอดเยี่ยมมากเลยครับ ช่วยประหยัดแรงประหยัดเวลาในการทำความสะอาดไปได้เยอะเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นคราบตะไคร่น้ำนะครับ ที่ฝังแน่นมายาวนานเช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ Multi-Purpose Cleaner ในการทำความสะอาดดูนะครับ เดี๋ยวลองฉีดได้เลยครับ ฉีดที่พื้นได้เลย นี่เราก็จะใช้ Multi-Purpose Cleaner ฉีดไปนะครับ ที่ตรงคราบตะไคร่น้ำแล้วเหมือนจะเป็นคราบเขม่า คราบน้ำมันผสมผสมกันด้วยนะครับ ลองใช้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำทั่วๆไปมาแล้วมันไม่ออกนะครับ ก็นี่เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีก็พอนะครับ ถ้าคราบประมาณนี้ คิดว่า1นาทีก็น่าจะออกหมดแล้ว ก็อันนี้ครบ1นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองขัดดูนะครับ ว่าหลังจากขัดแล้วเป็นยังไงบ้าง ก็จะเห็นว่าคราบนี่ออกมาเลยนะครับ คราบตะไคร่คราบน้ำมันหรือว่าคราบเขม่าต่างๆที่มันเคยอยู่นะครับ หลุดออกหมดนะครับ การขัดก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าตรงเนี้ยพื้นปูนมันค่อนข้างที่จะขรุขระเยอะนะครับ ก็ใช้การขัดช่วยนะครับ ก็ขัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองราดน้ำดูนะครับ เอาน้ำราดนะครับ เห็นไหมครับ พื้นขาวสะอาดกว่าเดิมนะครับ เอาน้ำเปล่าเปิดไล่ได้เลยครับ เปิดไล่ดูจากคราบตะไคร่เมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ดำๆสกปรกนะครับ ตอนนี้ก็สะอาดขาวขึ้นมาเลยนะครับ เห็นพื้นปูนเดิม เห็นเลยนะครับ ยิ่งขัดเนี่ยก็จะยิ่งช่วยให้การทำความสะอาดง่ายขึ้นนะครับ จากคราบพวกนี้เนี่ยน้ำยาล้างห้องน้ำธรรมดาเคยลองแล้วมันไม่ออกนะครับ ก็จะเห็นเลยว่าคราบสกปรก ออกหมดเลยนะครับ เราขัดแค่รอบเดียว ขัดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ราดน้ำแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้เลยว่าก่อนขัดกับหลังขัดเนี่ยแตกต่างกันเยอะมากนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะมากครับ เห็นพื้นปูนเดิมนะครับ พื้นปูนเดิมเป็นอย่างนี้เลย สภาพนี้เลย